ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป deck profile วันนี้ยังอยู่กับ clan ของ Neo Nectar นะผมเรียกได้ว่าเป็น clan รองที่กลับมาขึ้นมาเป็น clan หลัก clan หนึ่งเลยนะครับนะก็เรียกว่ามาเป็นอีกสายหนึ่งที่ทำให้เราเล่นได้เลยนะครับ กับการที่เขาออกนะครับ stride จากชุด เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง มาให้นั่นคือ Cecilia นั่นเองนะครับนะโอเค อย่างเช่นเคยครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดในวันนี้เป็นการจัดที่แอดมินเราถนัดนะครับผมนะก็ยังไงน้องๆดูไว้ครับเป็นตัวอย่างแล้วก็เอออยากเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับมันเริ่มกันเลยนะครับสาย Musketeer ของเราโอเคกับตัวเริ่มครับตัวนี้เลยนะครับที่มีความสามารถคือเขาได้บ้านหนึ่งเอามันเข้าทัวร์เปิดห้าหาสามครับจบ นะครับแต่ตัวนี้รู้สึกจะติด Musketeer เดี๋ยวขออนุญาตอ่านใช่ไหมใช่มันติด Musketeer ด้วยครับคือไม่ต้องเปิดหาอย่างเงี้ยมันก็ยังเล่นได้นะครับนะ ต่อมาสำหรับ trigger นะผม trigger เป็นคีนะครับนะเป็นคีไปห้าครับจริงๆอยากใส่คีหกคีไม่เหลือครับไม่ใช่ อ่าจริงๆ เป็นคีครับ คีห้านะครับตามสไตล์เขา อ่าดอสามครับ stand สี่แล้วก็ heal สี่ครับผมจริงๆน้องๆไม่ใส่พีหกดอหกก็ได้นะครับอ่าคีหกดอสองก็ได้นะครับนะนี่แล้วแต่คนชอบคือแอดมินเรามันชอบอะไรเพี้ยนๆนะครับนะก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับนะ โอเคแล้วก็อนาคตในชุด บี ที เนี่ยมันก็มีคีออกมาเป็นทหารเสือชุดหนึ่งมาให้ด้วยนะครับโอเคอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับตามสไตล์แอดมินมันแหละนะครับมันก็มึนๆของมันอย่างนี้แหละ โอเค ต่อมาเกรดหนึ่งครับผมเกรดหนึ่งก็จะมี พี จี ทหารเสือครับนะมันเป็น จี เก่านะครับสี่ใบตัว soul สองไอ dam สองครับติดทหารเสือนะครับนะ ตัวลงมา retire ทหารเสือหนึ่งใบครับแล้วก็เปิดการ์ดจากอ่า เปิดการ์ดสี่ใบบนสุดจาก top deck นะครับเอาหนึ่งตัวที่ติดทหารเสือ call ลง rear guard นะครับจากนั้นสลับ deck นะครับผมสามใบ นะครับตัวตีหมื่นติดทหารเสือสองใบครับนะแล้วก็ boost เก้าพัน ติดทหารเสือสี่ใบนะครับนะทั้งหมดจะเป็นสี่ ห้า หกอ่าเจ็ดอ่าสิบ สอง สิบสาม สี่ สิบห้าใบเลยถือว่าเยอะทีเดียวนะครับต่อทหารเสือโอเค ตามนี้ครับผมนะเกรดหนึ่งจริงๆมันเป็นตัวทำเกมเยอะครับสำหรับทหารเสือเนี่ย นะครับโอเคมาที่เกรดสองนะครับเกรดสองจะมีขา Legion คู่ดำนะครับเป็นคู่รองนะสองใบที่มีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard นะครับถ้าใน turn นั้นนะอ่า vanguard ทำการ legion ปุ๊บเมื่อ unit ติด unit นี้ตีนะครับขออภัยใช่มันต้องเก็บการ์ดอะไรมั่งเมื่อ unit นี้ตีนะครับผมนะนำการ์ดที่มีชื่อว่าทหารเสือสามใบนะครับไปไว้ใต้กองการ์ดคุณนะครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับต้องโจมตี vanguard ด้วยนะถึงจะทำได้นะครับนะก็คือถ้าใน turn นั้น legion ไอ้นี่ตีใส่ van เก็บทหารเสือสามใบไว้ใต้กองนะครับแล้วก็จั่วหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ ต่อมาเป็นเกรดสองอีกตัวหนึ่งครับใบนี้ก็เป็น promo นะครับที่ลงมาในช่อง van ช่อง rear ก็ได้เปิดการ์ด top deck ถ้าเป็นทหารเสือ call ลง rear ครับ นะ แล้วก็ต่อมาครับผมเป็นตัวตีสิบสองนะครับติดทหารเสือ นะครับสุดท้ายเป็นตัวที่ลงมาช่อง van ช่อง rear ก็ได้เขาจะอ่า counter blast หนึ่งแล้วก็ retire ทหารเสือแล้วหนึ่งใบเปิดการ์ดสี่ใบบนสุดจาก top deck นะครับแล้วก็ call ทหารเสือหนึ่งใบนะครับนะก็ตามนี้ครับทั้งหมดกี่ใบวะสอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใบนะครับนะอาจจะมากหน้าหลายตาหน่อยเพราะจำนวนใส่ไม่เท่ากัน สุดท้ายกับเกรดสามของเราอย่างสี่เกรดสี่ก็มีเกรดสามนะครับ Cecilia นะครับนะสองใบ Cecilia พี่ลืมเทคไปแล้วขออ่านนิดนึงอ่า text คือ Active ในช่อง Vanguard Limit Break สี่ counter blast หนึ่งแล้วก็อ่า เลือกการ์ดห้าใบที่มีคำว่าทหารเสือจาก drop soul ของคุณนะครับนำไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณค้นหาการ์ดทหารเสือที่ชื่อ Cecilia ไอชื่อชื่อตัวมันเองเนี่ยไม่เกินสองใบจากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันจากนั้นสลับกองการ์ดคุณความสามารถนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ก็คือเก็บ normal unit ห้าใบเพื่อหา Cecilia มาสองใบนั่นเอง นะครับแล้วก็ มี skill active ในช่อง Vanguard นะครับเลือก retire การ์ดที่มีคำว่าทหารเสือหนึ่งใบเปิดการ์ด top deck ห้าใบนะครับแล้วก็ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าทหารเสือหนึ่งใบ call ลง rear guard นะครับไอ้ skill ล่างใช้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn แล้วก็ตัวดำนะครับเป็นคู่รองของทหารเสือนะครับที่มี skill คือใน turn ที่ Legion นะครับมันจะบวก สามพัน ให้ทหารเสือทุกตัวนะครับแล้วก็มีเทคล่างคืออา retire ทหารเสือหนึ่งใบแล้วก็เปิดห้าใบนะครับ call หนึ่งนะครับจริงๆก็เทคล่างนี่ก็เหมือน Cecilia เลยนะครับโอเคตามนี้ทั้งหมดเจ็ดใบครับ มาถึงสุดท้ายกับเกรดสี่ของเรานะครับก็ง่ายๆครับอันแรกก็จะเป็นจิงเกิลเบลอ่า อ่าจิงเกิลมีความสามารถคืออ่าบวกพลังตามตัวหน้าเหมือนนะครับนะก็ชี้ไปว่าจะเลือกตัวไหนที่หน้าเหมือนมีกี่ตัวก็บวกตัว สองพัน นะครับถ้าสมมติเป็นสาม สองตัวก็เป็น สี่พัน นะครับและทุกตัวจะในตี้จะเป็น สี่พัน หมดนะครับเหมือนทุกครั้งที่เราอธิบายไปช่างมันต่อมาก็เป็น Cecilia ที่เป็น stride ครับมีความสามารถขออนุญาตอ่านนะครับนะด้วยความชัดเจนมีความสามารถ active ในช่อง Vanguard อ่า one per turn ครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn counter blast หนึ่งแล้วก็เลือก อ่าเลือก retire rear guard ที่มีคำว่าทหารเสือครับของเราสองใบนะครับแล้วก็เปิด อ่าถ้า heart คุณติดชื่อ Cecilia นะครับเปิดดูการ์ดห้าใบบนสุดนะครับจากกองการ์ดถ้าอ่าเลือกการ์ดที่มีคำว่าทหารเสือสามใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับ deck นะครับนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนสนามรู้สึกว่าจะ call ได้ไม่ซ้ำที่กันด้วยนะครับนะต้อง call ไม่ซ้ำที่กันด้วย โอเควิธีการเล่นครับสายทหารเสือครับนะทหารเสือมันจะออกไกลๆว่าการ์ดเกรดได้นิดๆนะครับนะสำหรับการเล่นจริงๆก็เล่นปกตินะครับแต่ว่ามันทีนี้มันจะเป็นการกู้บอร์ดแก้บอร์ดอะไรของมันได้ตามภาษา นะครับก็ ride ปกติครับนะข้างหลังไม่หาไม่เป็นไรนะครับถ้ามีเกรดสามอยู่บนมือแล้วก็ช่างมัน นะครับ ก็ ทีนี้ปุ๊บนะครับพอช่วงที่ ride เป็นเกรดสองเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่คนนี่ถ้าเรามีเกรดสามบนมือแล้วเราอาจจะลงตัวนี้แล้วก็ retire เจ้านี่ทิ้งก็ได้ครับ retire counter blast หนึ่ง retire มันทิ้ง retire มันเพื่ออะไรเปิดครับผมเปิดสี่นะครับถ้าโชคดี ก็เอาอย่างเงี้ยมาลงไว้ก่อนเลยถ้าไม่เจอ clan เผาบอร์ดนะอันนี้พี่พูดในกรณีที่มันฟูๆหน่อย อ่าพอเปิดเสร็จปุ๊บนะครับน้องๆอาจจะ พอมันเปิดเอานี้ลงปุ๊บมันต้องสับ deck อันนี้จะบวกไป สามพัน แล้วนะครับแล้วเราก็อาจจะเอาตัวตีสิบสองไปต่อแค่นี้ตี สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับนะอาจจะเอาข้างตี van ตีอะไรก็ว่าไปนะครับผม โอเคหรือว่าถ้ามีตัวนี้ก็อาจจะลงปั๊บแล้วก็เปิด top deck ดูถ้าเป็นทหารเสือเนี่ยมันก็สามารถลงเพิ่มได้อีกนะครับนะอาจจะ ติดทหารเสือปุ๊บนะครับเปิดเปิดมาเกิดโชคดีนะครับนะไม่เอาโชคเลือดนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับก็แต่ว่าทีเนี้ยตัวนี้จะไม่เห็น นะเพราะเหตุผลที่ว่าอะไรก็ตามหรือจะ call ตัวนี้เพื่อเปิดก่อนแต่ว่ามันแล้วแต่ดวงครับในการเปิด top deck เนี่ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกอ่าอ้อสลับกองการ์ดคุณด้วยขออภัย นะครับนะเมื่อเขาช่องวันการถ้า อ่า โอเคต้องสลับกองการ์ดคุณด้วยก็เท่ากับไอ้นี่ก็เห็นพอเปิดมาปุ๊บสลับกองการ์ดไม่รู้จะสลับมาเปิดอยู่ใบเดียวนะครับโอเคอ่ะ ก็เท่ากับนี่ก็เห็นนี่ก็เห็นก็เป็น เก้าพัน เก้าพัน นะครับก็อาจจะข้างเบาดีก่อนอันนี้เป็น หมื่นหกพัน นะครับเพราะมัน เจ็ดพัน อันนี้ก็ เก้าพัน van นะครับได้ stand stand ข้างกลับมาตีนะครับอันนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน แค่นี้เองเพราะมันเห็นสับหมดนะครับ นะโอเคและทีนี้ครับใน turn ที่เราสามารถเดี๋ยวพี่ขอรักษาสนามไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับง่ายดีโอเคใน turn ที่ต่อไปเราก็ ride ก็ ride เป็น Cecilia ไปก่อนนะครับพอเป็น Cecilia ปุ๊บนะครับเราก็ใช้ถ้าใน turn นั้นเรา stride ได้เราทำงาน stride พอ stride เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้ skill Cecilia เลยนะครับนั่นก็คือ counter blast หนึ่งนะครับแล้วก็ retire สองใบนะครับนะอาจจะเป็น retire คู่นี้ทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับเพื่อเราเปิดเจอสิ่งที่ดีกว่าสองตัวนี้ นะครับ retire เสร็จปุ๊บนะครับเราเปิดมาห้าใบสมมติเปิดจึ๊บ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  อ่า ขออนุญาตดูการ์ดแป๊บนึงนะครับว่าจะเอาใบไหนลงดี อ่ะหนึ่งสอง โอเคแล้วก็เป็น อ่ะสมมติเปิดมา ห้าใบเป็น ประมาณนี้ อ่ะเปิดมาห้าใบเป็นประมาณนี้เราคงไม่เอา trigger ใช่ไหมเราก็เอาพวกเกรดหนึ่งเกรดศูนย์เนี่ยลง หนึ่ง สอง สามที่เหลือก็เอาเข้ากับกองแล้วก็สับ deck จับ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 นะครับไอ้นี้ก็จะบวกสามพัน สามพัน สามพันหมดเลยแล้วทีนี้ปุ๊บ อ่าพอลงอย่างเงี้ยจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันไม่ได้คาบเส้นไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับเราก็ใช้ skill ตัวนี้ได้ครับ counter blast หนึ่งความความต่อนะครับเพื่อ retire มันพอ retire มันเสร็จปุ๊บนะครับอาจจะ เปิดนะครับเปิดถ้าเจออย่างเนี้ยลงมาปุ๊บนะครับน้องๆก็สามารถ soul blast สอง ได้นะครับ soul blast สองเพื่อเปลี่ยนตัว นะครับอ่าไม่ใช่ขออภัยเพื่อหงาย dam นะครับเอา dam คืนมาก่อนเพราะว่ามันใช้ dam ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนะอันนี้อาจจะตีไปก่อนง่ายๆแค่นี้ก็ได้ครับนะก็อันนี้ก็อ่าหมื่นหมื่นสี่ van อ่าเบาๆก่อนเนาะอันนี้ stride มาแล้วบวก เก้าพันอ่าสองหมื่นหกอ่าสองหมื่นห้านะครับมันหมื่นเดียวสองหมื่นห้า บวก เก้าพัน สามหมื่นสี่ van อ่าเช็คได้ stand ก็ stand ข้างตีอะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็ตีอันนี้เลยนะครับ เก้าพัน จะบวกอีก เจ็ดพัน นะครับผมนะ เก้าพัน เจ็ดพัน ก็อ่า อ่าสิบหกนะครับพอดีหรือว่าได้ trig ก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกอะไรก็ว่าไปนะครับไอ้นี่ก็ stride out อะไรจบ turn ก็ว่าไปครับแต่ว่ามันจะยืนยากหน่อยคือมันยืนหมื่นเดียว นะครับโอเค และทีนี้นะครับผมพอเราเริ่ม stride ไปแล้วในช่วงนี้นะครับเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับนะมันทีนี้มันก็เริ่มแก้บอร์ดแล้วถ้าข้างหลังอ่ะมันอย่างนี้ได้มันคือ work แล้วข้างหน้ามันโดนตีตายช่างมันนะครับเพราะเราแก้บอร์ดเสร็จแล้วเราต้องการแค่นี้นะครับ โอเค ทีนี้ มันมีวิธีเล่นช่วงปลายเกมสองอย่างครับอันแรกคือเรา Legion คือ ride และ Legion นะครับนะแล้วก็มันจะบวกพลังหมดเนี่ยมันจะกาดยากนะครับและ sac ทิ้งเปลี่ยนตัวอะไรก็ว่าไปมันก็ได้นะครับอาจจะทำการแบบหลุมไปเยอะต้องการ trigger กลับก็ทำการ Legion อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เลือก retire สักหนึ่งใบจะ retire อย่างนี้ทิ้งก็ได้นะครับ นะแล้วก็ เปิด ห้าคอหนึ่งอาจจะเป็นตัวนี้อ่าพออย่างเงี้ยพวกนี้ก็อาจจะบวก สามพัน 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 นะครับแล้วก็จะบวกทุกตัวในสนามจะบวกอีก สามพัน ไปหมดด้วยนะครับนะหรือถ้าสมมุติเปิดไม่ได้ตัวนี้นะครับขออภัยขอแก้บอร์ดอีกทีนึง อาจจะเป็นตัวนี้ลง อ่าตัวนี้ลง counter blast อีกหนึ่งครับ retire ตัวนี้ทิ้งนะครับนะเปิดอันนี้เปิดสี่นะถ้าเจอก็ถ้าถ้าเจอสมมติเจอใบนี้แล้วกันเนาะก็ลงอย่างนี้ก็ได้ครับนะทีนี้มันจะค่อนข้าง full และหนักมากนะครับเพราะว่าเหตุผลคือ มันจะบวก อ่าทุกตัวจะบวกก่อน สามพัน และไอ้พวกนี้จะบวกอีก สามพัน เข้าไปนะครับนะก็อย่างเอาข้างนี้ตีไปก่อนก็ได้ครับอันนี้ ปกติมันจะเป็น หมื่นห้าพัน นะครับผมบวก สามพัน ไปทั้งหมดสามครั้งนะครับอีก หมื่นสองพัน สองหมื่นเจ็ดพัน van นะครับแล้วก็เก็บหลุมเราสามใบนะครับเข้ามาแล้วจั่วขึ้นมาได้โอเคแล้วทีนี้ van เราโจมตีครับ van เราเท่ากับมีสองตัวอันนี้ก็บวก สามพัน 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 แล้วก็ สามพัน อีกทีหนึ่งก็เท่ากับว่าบวกไป หมื่นสองพัน ขออภัยนี่บวก เก้าพัน อันนี้ไม่ต้องไม่ถึงสิเออ อันนี้ต้องอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ หมื่นสองพัน อันนี้เป็น อ่า หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน บวก เก้าพัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พัน ไม่ถึง สองหมื่นหกพัน นะครับแล้วเก็บเก็บเก็บแล้วก็อันนี้ตี นะครับมันจะบวกหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะว่าถึงสลับด้วยนะครับบวกอันนี้จะบวกไป หมื่นสองพัน จริงๆแล้วเพราะมันบวก สามพัน ขออภัยลืมเลข อ่าอันนี้เป็น สองหมื่นหกพัน นะครับบวกไป หมื่นสองพัน ก็เป็น สามหมื่นแปดพัน นะครับสมมุติเกิด stand ก็โยนพลังให้ตัวนี้ก็ได้ครับมันก็เป็น หมื่นเจ็ดพัน อยู่ดีนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ตีต่อถ้าหลุมเรามีเก็บทหารเสือเราก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็จั่วอีกได้นะครับนะแล้วสุดท้ายก็เอาข้างนี้ตีครับนะอาจจะได้ trig หรือไม่ได้ trig แล้วก็ช่างมันอันนี้มันเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน ครับแล้วก็บวกเหมือนเดิมครับบวก เก้าพัน นะครับเป็น สองหมื่นสี่พัน ถ้าได้ trig อาจจะเป็น สองหมื่นเก้าพัน อะไรก็ว่าไปค่อนข้างแรงนะครับโอเค ตัวตัวสนามจะเป็นประมาณนี้นะครับนะข้างหน้าถ้าโดนตีตายก็ช่างมันครับไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่กับไอ้ clan นี้นะครับทีนี้ พอถ้าสมมุติในช็อตนี้เราปิดไม่ได้นะครับหรือเราต้องการจะปิดด้วย stride นะครับก็มีครับนะเราก็ทำการทิ้ง stride แล้วก็เรียกอ่าจิงเกิลออกมาพอเรียกจิงเกิลออกมาปุ๊บนะครับเราอาจจะมีตัวพวกนี้นะครับหรือว่ามีตัว retire อะไรก็ได้นะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรอ่ะสมมติเป็นตัวนี้ก่อนก็ได้เป็นตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราเปิดมาปุ๊บนะครับเจอ ตัวนี้เราสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อ retire ตัวนี้ทิ้งทุกตัวก็บวก สามพัน หมดนะครับพอบวก สามพัน หมดเราอาจจะแก้บอร์ดอีกทีนึงเป็น ขออนุญาตหาการ์ดแป๊บหนึ่งนะครับแก้บอร์ดปุ๊บเป็นตัวนี้เราก็สามารถ retire มันกลับได้ นะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ work สำหรับเราอะไรก็ว่าไปครับเป็นอย่างนี้ปึ้งโอเค ทีเนี้ยเราก็ใช้ skill จิงเกิลครับนะ หงายตัวเองโบ๊ะเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเลือกที่ตัว boost มาเนี่ยมันเท่ากับว่าทุกตัวจะบวก หกพัน นะครับนะ อันนี้ก็ตีใหม่ได้ละทีนี้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็เริ่มที่ข้างนี้ก่อนก็ได้ ข้างนี้ หมื่นห้าพัน บวกไป หกพัน นะครับเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็บวกอีก สามพัน สองหมื่นสี่พัน นะครับเบาๆ อันนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับเพราะว่าเปลี่ยนฐานแล้วบวกบวก หกพัน ก่อนนะครับ สองหมื่นหกพัน บวก หกพัน เป็น สามหมื่นสองพัน บวกอีก สามพัน นะครับผมบวกอ่า สามหมื่นห้าพัน แล้วก็บวกอีก หกพัน จาก skill อ่าบวกอีก หมื่นสองพัน จาก skill นะครับผมนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่วะเนี่ยเยอะเลยนะครับทีนี้แป๊บนึงนะคำนวณก่อน สองหมื่นหกพัน บวก หกพัน สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพัน บวก สามพัน อ่า สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน บวก หมื่นสองพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมตีนี่โอ้โห สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้ stand stand กลับมาตียังขี้แตกเลยครับ นะสุดท้ายนี้ตั้งต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับบวกไป หกพัน เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะง่ายๆเลยนะอ่า สองหมื่นเจ็ดพัน ไม่พอสิ สามหมื่น เออถึง สามหมื่น เลยเพราะอ่ะขออภัย สองหมื่นหนึ่งพัน รวมสับแล้วนี่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าได้ที่ก็เป็น สามหมื่นสองพัน สามหมื่นเจ็ดพัน อะไรว่าไปครับง่ายๆโอเคก็จบแล้วครับผมกับการจัดในวันนี้นะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกนะครับสำหรับสาย Marketeer นะครับน้องๆที่มีของตั้งแต่ยุค Legion อะไรอย่างนี้ก็สามารถนำกลับมาเล่นได้ถึงจะตัว Cecilia เนี่ยมันจะหายากหน่อยก็เถอะนะครับนะต้องเปิดสุ่มจาก ที ดี เอาเพื่อเป็นตัวมันเนี่ยนะครับนะก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างเงี้ยอยู่แน่นอนตอนนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ใน deck profile ครั้งหน้าของเราสวัสดีครับ